ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Street อีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าผมเนี่ยห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็โอ้โหเมื่อเป็นปีเลยนะครับคือได้รีวิว Forza สามห้าศูนย์ ไปนั่นเองนะครับมาวันนี้เนี่ยกลับมากับรถในแนวทางใหม่นะนั่นก็คือเจ้า cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับเรียกได้ว่านี่เป็นการลด CC ของผมนั่นเองนะก่อนหน้านี้เราขี่ Forza นะครับ สามร้อยห้าสิบ CC ตอนนี้ลดมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับนี่คนอื่นมีแต่จะเพิ่มนะแต่ของผมลดลงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีโจทย์ในการใช้งานที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันไปนะครับแต่ละคนก็อยากจะได้มอไซค์เพราะเหตุผลที่ไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์มากๆเลยว่าจากที่ขี่ Forza เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว cbr เนี่ยนะครับมันมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วผมประทับใจจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือเปล่านะครับอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังมากๆเลยนะครับขอเกริ่นก่อนเลยนะว่าก่อนหน้านี้ผมขี่ Forza สามห้าศูนย์ อ่ามาเป็นระยะเวลาเป็นปีๆเลยนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ได้ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมเปลี่ยนมาใช้รถยนต์แทนเนาะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับยังไงซะเราก็ยังมีความชื่นชอบในรถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีนะครับจะขี่รถสกูตเตอร์ปกติมันก็ไม่ได้ feel นะครับผมก็เลยมีโจทย์ให้ตัวเองว่าเราอยากจะได้รถที่มันเป็นรถเกียร์นะครับตอนแรกก็เล็งแค่เวฟไว้เนาะแต่ว่าพื้นที่ที่ผมอยู่อาศัยอยู่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะฮอตฮิตมากๆอ่ะสำหรับหัวขโมยต่างๆนานานะครับก็เลยมองข้ามเวฟไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นซื้อรถมารถหายนี่ซวยเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยอยากจะได้รถให้มันเป็นแบบ คือไม่ใช่รถออโต้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยใช้มาอยากได้รถแบบ feel คลัตช์ feel เกียร์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ดูไว้หลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นอ่า Honda Grom นะครับหรือว่า Yamaha พี จี วัน ที่ได้มีการเปิดตัวมาใหม่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยก็เลยลอง กลับมาถามใจตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเราชอบรถ feel ไหนนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ชอบ feel รถสปอร์ตเนี่ยแหละเนาะซึ่งอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมจะได้อัพ CC เพิ่มจากหนึ่งร้อยห้าสิบนี้ไปหรือเปล่านะครับหรือว่าต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนก็เลยแบบว่าอ่ะเราลงทุนมาตอนเนี้ย น่าจะดีแล้วนะครับเราจะได้ขับรถ ให้ feel มันแบบมีความเป็นคล้ายๆ feel พวกรถบิ๊กไบค์อะแต่มันไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับตัวเนี้ย มันยังมีความเป็นรถหนึ่งร้อยห้าสิบ CC อยู่คันไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กแบบผอมบางอะไรประมาณนั้นคือมีความแบบว่าได้อารมณ์อยู่นะครับซึ่ง พอได้รถ CC มาจาก Forza สามห้าศูนย์ ไอ้คันนั้นอ่ะมันสามร้อย CC แน่นอนว่าแรงบิดแรง torque หรือความเร็วปลายเนี่ยมันมันจี๊ดจ๊าดกว่าอยู่แล้วนะครับพอลดมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ CC เนี่ยก็จะได้อัตราเร่งหรือว่าแรงบิดหรือว่า top speed ที่น้อยลงแต่นะครับแต่มันเป็นความสนุกกับการขับขี่ในอีก feel หนึ่งเนาะ Forza มันก็เป็นรถสกูตเตอร์ที่เราบิดไปอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตัวนี้เราจะต้องเล่นกับ Engine Brake เราจะต้องเล่นกับคลัตช์เราจะต้องเล่นเล่นกับคันเร่งอะไรพวกนี้มันทำให้การขับขี่มันดูสนุกนะครับแต่คือ Forza เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นรถที่ตอนนั้นนะผมใช้ขี่ในเมืองอะเวลาไปทำงานอะมันได้ดีมากๆนะครับมัน มันตอบโจทย์มันแซงง่ายนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยผมบอกบอกไว้เลยนะว่าผมไม่ได้ขี่ในเมืองแล้วที่ทำงานผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเมืองเลยนะครับเราเลยไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องรถติดเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับเราได้ขี่เอา feel อย่างเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องปรับตัวจากการที่ขี่รถ big scooter มาขี่คันนี้ก็คือเรื่องพวกท่านั่งสรีระต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นรถสปอร์ตก็จริงแต่มันไม่ใช่รถสปอร์ตที่เป็นแบบ replica จ๋าๆคือมันไม่ได้หมอบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยดูจากแฮนด์เห็นไหม แฮนด์เนี่ยก็อันนี้คือโช้ค แฮนด์เนี่ยจับบริเวณเนี้ยแล้วก็เยื้องขึ้นมาด้านบนอีกนะครับเนี่ยแฮนด์มันไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นอ่าซึ่งถ้าเป็นรถแนวสปอร์ต replica แฮนด์เขาจะไปอยู่ข้างล่างอ่ะเนี่ยคือแฮนด์แฮนด์เขาจะไปจับใต้แผงคออันนี้คือจับบนแผงคอ ถ้าเป็นสปอร์ต replica แฮนด์จะต้องไปจับข้างล่างตรงนี้แต่อันนี้คือแบบว่าให้อารมณ์สปอร์ตแต่ว่าใช้งานง่ายนะครับก็คือก็คือดีอ่ะเออมันมันมันไม่ได้ทำให้เราลำบากมากไม่ได้เมื่อยมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถามว่าเมื่อยกว่า Forza ไหมอันนี้ต้องยอมรับว่าเมื่อยกว่ารถ Forza แน่ๆนะครับทีนี้เนี่ยท่านั่งของผู้ขับขี่เนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีถังน้ำมัน อยู่ตรงนี้ซึ่ง Forza เนี่ยเราไม่ได้นั่งห่างกับแฮนด์มากมายขนาดนั้นนะครับอันนี้เบาะอันนี้ถังน้ำมันเนี่ยมันจะมีถังน้ำมันมากั้นอยู่แล้วก็เป็นแฮนด์แต่เอาเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ได้จับยากไม่ได้ control ยากขนาดนั้น control ถือว่าง่ายไม่ต่างกันจาก Forza เลยนะครับถือว่าดีอะแต่ว่าแค่ว่าเราต้องมีสมาธิในการขับเพิ่มมากขึ้นเพราะเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบคลัตช์ระบบ Engine Brake อะไรด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พอมันเป็นรถสปอร์ตแล้วเนี่ย จะต้องเสียไปเลยคือความสบายของผู้ขับขี่นะครับ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เป็นรถที่เบาะหลังเนี่ย มีความแข็งอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งเบาะเนี่ยเนื้อเบาะมันแทบจะแบบโอ้โหมันน้อยมากอะเรียกเรียกได้ว่าน้อยเลยนะครับแต่เบาะผู้ขับขี่เนี่ยถือว่าดีนะนุ่มสบายนั่งแบบไม่เมื่อยไม่มีไม่มีความรู้สึกว่าเมื่อยเลย นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องรู้สึกได้เลยก็คือเสียงโซ่ นะคือรุ่นนี้ผมตอนผมจะซื้อเนี่ยผมไปหาข้อมูลมานะเขาบอกว่า cbr ตัวนี้เห็นว่าเสียงโซ่ค่อนข้างดังนะครับแต่ก็ ถ้าเทียบกับรถพวก CC เยอะๆแล้วก็ไม่ได้ดังมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเทียบกับหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยกันเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันดังกว่าแต่ก็ไม่ได้ดังกว่าแบบเป็นนัยยะสำคัญอะไร นะครับทีนี้เนี่ยมิติตัวรถ คันนี้เนี่ยตอนแรกตอนที่ผมตอนที่ผมศึกษาข้อมูลอยู่ด้วยความที่เรายังไม่ได้เห็นตัวจริงนะเพราะว่ารถ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมเนี่ยนะครับโฉมที่เขาเรียกกันว่าโฉมหน้าตาแบบเดียวกับหนึ่งร้อยห้าเอสองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เนี่ยคนมันขี่น้อยมากเลยคือมันไม่เป็นกระแสเลยนะครับกลายเป็นว่า Yamaha อาร์ สิบห้า เนี่ยคนยังซื้อเยอะกว่าแต่พอผมมาดูตัวจริงแล้วเฮ้ย มัน มิติในการนั่งมิติในการอะไรอ่ะมันใหญ่มันใหญ่พอสมควรนะฮะเนี่ยมันมีความอวบๆมันมีความบวมๆอยู่แบบ ใช้ได้เลยอ่ะเออแค่ว่ายางมันอาจจะไม่สู้พวกรถบิ๊กไบค์นะครับแค่ว่าท่อมันอาจจะแบบไม่ได้เป็น feel แบบพวกรถบิ๊กไบค์อันใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ว่า feel โดยรวมเวลาเรานั่งคร่อมหรือว่าขึ้นไปขับขี่เนี่ยเออมันใช้ได้เหมือนกันนะครับมันให้อารมณ์ที่แบบ คือไม่ได้แย่เลยอารมณ์แบบเท่เลยคือขี่ไปไหนคนก็ยังมองอยู่ ครับคือขี่ไปไหนคนก็ยังมองอยู่ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะเออรถมันก็มีความเท่มีความแบบมีความสปอร์ตลงตัวนะครับ แล้วถามว่าคนที่ไม่เคยขับรถคลัตช์มาก่อนมาขับรถพวกนี้มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมต้องตอบตามตรงว่าไม่มีนะครับแรกๆเราอาจจะทำรถดับบ้างแต่ว่ามันก็คือประสบการณ์ของเรานะครับเราขี่ไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดความคุ้นชินเองนะครับว่าเออรถคลัตช์ต้องจังหวะเบรกเข้าโค้งต้องทำยังไงเวลาจอดรถต้องทำยังไงเวลาจะออกตัวต้องทำไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มคุ้นชินมันไปเอง นะครับทีนี้เนี่ยรถตัวนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะซึ่งเขาก็ให้กลิ่นอายเหมือนตัว cbr สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เห็นไหมเนี่ยหน้าตามันแทบจะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ถ้าคนไปยืนเทียบกันนะแบบเอารถ อ่าคันนี้ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ มาเทียบกับ cbr สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เนี่ยเรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันหลายจุดเลยคือคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนนะครับบอกไว้ตรงๆเลยว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนแต่เราก็ได้ feel อารมณ์รถหน้าตาแบบสปอร์ตอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องอัตราการกินน้ำมันต่างจาก Forza เยอะขนาดไหน ต้องบอกเลยว่า Forza เนี่ย จากที่ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับอัตราการกินน้ำมันของ Forza มันก็จะอยู่ราวๆสัก ยี่สิบกว่าสามสิบประมาณนั้นน่ะนะฮะแต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถหนึ่งร้อยห้าสิบ CC แล้วมันเป็นรถแบบระบบโซ่ระบบคลัตช์นะครับ มันกินน้อยกว่าแบบพอสมควรเลยนะเอาจริงถ้าขี่ความเร็วแบบเนิบๆอะแบบผมขี่เนี่ยผมจะขี่ความเร็วอยู่แค่สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะถ้าขี่ความเร็วเนิบๆเนี่ยไอ้ตัวนี้กินน้อยกว่า Honda Click หนึ่งหกศูนย์ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็แบบไม่ได้มากกว่ากันแบบฟ้ากับเหวอะเออแต่ว่าแน่นอนว่าผมประหยัดน้ำมันได้เยอะขึ้นจาก Forza นะครับเรื่องโช้คเรื่องอะไรเนี่ยพูดตามตรงนะแม่งนิ่มกว่า Forza อีกด้วยความที่ว่ามันเป็นโช้คสไตล์แบบ upside down ให้อารมณ์สปอร์ตอะไอโช้คข้างหลังก็เป็นโช้คเดี่ยวเนี่ยเห็นไหม ให้ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ Forza เนี่ยเขาจะโช้คหลังเขาจะเป็นโช้คคู่เนาะโช้คหน้าเขาจะก็จะเป็น telescopic ธรรมดาแบบสอง layer ด้วยนะเออก็เลยให้ความรู้สึกที่แบบว่าคันนี้โช้คมันมั่นใจกว่าแต่ด้วยความที่ว่า Forza ฐานล้อหรืออะไรมันมันดูยาวกว่ารถมันมีอ่า center ที่ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรทำได้ดีกว่าผมมองว่า Forza เนี่ยขี่ความเร็วสูงๆนิ่งกว่า แม้ว่าจะเป็นความเร็วสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย Forza ก็ยังนิ่งอยู่เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอความเร็วขึ้นประมาณร้อย นิดๆเนี่ยนะครับมันก็รู้สึกได้แล้วว่ามันรถมันสั่นคือผมยังไม่เคยขับถึงร้อยหรอกแต่แบบมันก็แปดสิบกว่ามันก็รู้สึกได้แล้วว่ารถมันก็มีความสั่นอยู่แต่อย่างว่าแหละมันเป็นสูบเดียวที่วางแบบเขาเรียกวางเฉียงอะฟอร์ซ่ามันจะเป็นรถสูบเดียวที่แบบว่าวางนอนลงไปกับพื้นเนาะ character การ เนาะ character หรือว่าการวางน้ำหนักมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับโอ้ลมแรงนะช่วงนี้ซึ่ง เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ มากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะใส่ของใต้รถไม่ได้ซื้อของมาก็ต้องห้อยกับกระจกนี่นะครับใครมีกระจกเนี่ยห้ามไปถอดเด็ดขาดเลยนะไอ้นี่มีประโยชน์นะครับเอาไว้ห้อยของได้ห้อยแกงได้เนี่ยสองข้างเลยนะครับโหถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้นะใครที่ถอดกระจกออกก็จะห้อยยากนิดนึงนะครับโอ้โหแหมนี่แหละข้อดีของกระจกนะครับวัยรุ่นสายสปอร์ตห้ามเอาออกนะนี่เอาไว้แขวนของได้คลัตช์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็นิ่มเนาะคันเร่งเนี่ยก็โอเคเลยอะ feel ดีเลยนะครับคือไม่ได้บิดยากนะครับขี่แล้วก็ไม่ได้เมื่อยมากจนเกินไปนะครับหน้าจอแสดงผลเนาะก็ ดูแล้วแบบว่ามันก็ดูง่ายอ่ะมีวัดรอบมีบอกเกียร์มีบอกความเร็วมีบอกน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ถังน้ำมันอะไรก็เปิดง่ายขึ้นเนาะเติมน้ำมันก็นั่งอยู่บนรถแล้วก็เติมน้ำมันได้เลยนะครับผมก็ถือว่าประทับใจนะใครที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าอยากจะได้ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หรือเปล่าหรือไป อาร์ สิบห้า ดีก็ต้องตัดสินใจอ่ะคือรถคันนี้มันก็ไม่ได้แรงแบบแรงเวอร์วังอ่ะพูดตรงๆว่า Forza นี่กระแทกคันเร่งแป๊บเดียวดิความเร็วแปดสิบมีให้เห็นนะครับแต่คันนี้ไต่ต้องไต่ไปเกียร์ห้าเกียร์หกเนาะถึงจะความเร็วแบบแปดสิบอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้เป็นสายที่ขับรถเร็วมากนะครับขับรถสไตล์หวานเย็นสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ารถแม่งจะดูซิ่งก็ตามแต่แบบผมก็ยังขับ นิ่มๆเนิบๆไปอ่ะนะฮะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ขับรถเร็วมากอยู่แล้ว เนาะความแตกต่างก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ มีการปรับตัวอยู่บ้างจากรถสกูตเตอร์มาเป็นรถคลัตช์มาเป็นรถสปอร์ตเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันหรือค่า service เห็นเขาบอกว่าแพงกว่าเวฟแค่นิดเดียวเองนะซึ่งก็เป็นที่พอใจสำหรับผมมากเลยเพราะว่าเราก็ต้อง service ทั้งรถยนต์นะครับ service ทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยถ้าเดี๋ยวซื้อแพงไปเดี๋ยวจะว้าวุ่นเปล่าๆนะครับจริงๆใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับรถตัวนี้ก็พิมพ์มาได้เลยนะจริงๆอยากจะทำคลิปให้มันเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเออรถมันก็เป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับรูปทรงสวยงามเนาะ option อะไรก็โอเคอะราคามันอาจจะดูแพงสำหรับบางคนไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการ service พูดถึงเรื่อง อ่าการประหยัดน้ำมันอะไรพวกนี้ตัวนี้มันก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะใครที่ซื้อรถผ่อนรถอยู่ด้วยอยากจะหารถสักคันหนึ่งมาเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับและหลายคนที่ขับเนี่ยก็เป็นวัยทำงานวัยกลางคนกันก็ซะเยอะเหมือนกันนะขับ cbr เนี่ยนะครับซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นนั่นแหละเนาะวัยรุ่นก็ไป อาร์ สิบห้า กันนะครับแต่ว่าก็มีวัยรุ่นไม่น้อยที่เล็ง cbr ไว้นะครับตัวของผมเนี่ยมันเป็นรุ่น เอ บี เอส เออลืมบอกนะครับเป็นตัว เอ บี เอส ซึ่งมันจะมีแบบว่าตัวธรรมดาเนาะก็ไม่มี เอ บี เอส นั่นแหละแต่ว่าผมมองว่ารถคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยยังไงมี เอ บี เอส ไปคือมีประโยชน์มากๆอยู่แล้วนะครับยังไงขาดไม่ได้เลยนะ เอ บี เอส เนี่ยนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่ได้ทำคลิปลงช่องมาสักพักนึงเลยนะทำทีนึงก็เอออยากจะเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปอะไรต่อไปก็ ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องต่าย cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ